ครับผม ก็สวัสดีนะครับ กลับมาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิป หวยออมสินนะครับ เป็นออมสินของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 63 นะครับ 16 ธันวาคม 63 เด่นนะครับตัวเด่นมันจะเป็น4กับ4 5 6นะครับตัวเด่นมัน นะงวดที่แล้วก็ บ่เข้าหรอกว่าเข้าอยู่ มันออกตัวกลับนะครับที่ผมวงให้ ที่ผมเน้นให้นะครับ มันออก73เนาะ873งวดที่แล้วนะครับ มันผมให้ไปทั้งหมดก็17 18ตัวคนละเลขก็ได้แต่ว่าผมวงให้ผมเน้นให้ก็บ่กี่ตัวนะแต่พูดถึงก็อยากให้ซื้อเบิดนะครับ ทีนี้มันออกตัวกลับนี่ก็ ผิดไปนะครับ โอเคนะครับมาเบิ่งของงวดนี้ เด่น4 5 6เนาะ <coughs> ผมจะเอาตัวจับมาจับนะครับ5ก็จะเป็น50 51 52 59 56นี่เป็นตัวกันนะครับ6ก็เหมือนกันนะครับ60 61 62 69แล้วก็10 10ก็เป็นตัวกันนะครับ อันนี้เป็นออมสิน นะครับ ถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก่อนกะสิหูนะครับว่าออมสินผมกะ ถือว่าเขาดีพอสมควร นะเขาดีบ้านเจ้าที่เมื่อกี้มันผิด ครับมันก็ต้องกลับต้องยั้งแน่ละครับเลขอะไรผมปักหลักบ่ได้นะแต่ผมบอกว่าเลขมันออกแน่นี่นะครับเลขออมสิน เดี๋ยวบาทนี้ หาปากกาแดงก่อน ปากกาแดงน้อยเนาะ เอานี่แหละ50 51นะครับ แล้วก็62 คือตัวเน้นไปแน่นะครับแต่นี่ก็พี่น้องอย่าไปซื้อหลายนะครับ เบิ่งไป นะออมสินนี่ออกในนี่แหละ ให้กลับน้ำพี่น้องก็ไปแบ่งเอาเองว่า สิซื้อแบบไหนนะครับ บ่ต้องไปเน้นทุกโตนะ ไปซื้อกันไว้นะครับซื้อยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองขาดทุน นะครับ ก็อย่างตัวที่หนักก็ลดลงมาหน่อยมาใส่พวกนี้อย่าให้มันขาดทุนก็พอนะครับ แล้วก็ ให้กลับด้วยนะครับกลับไปน้ำ นะแต่เลขออกในนี้พี่น้องไม่ต้องเอาตามที่ผมวงก็ได้นะครับ อาจจะชอบตัวนี้ตัวไหนตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ มันออกในนี้แหละเลขออมสิน บ่ไปใส่หรอก นะ เลขออมสิน แล้วก็ ศูนย์นี่ก็มักออกเด้อพี่น้องเด้อเลขออมสินนะ ศูนย์นี่ อาจจะไม่ใช่40นะอาจจะเป็น04 05 06 10 01อะไรประมาณนี้นะศูนย์ก็งามนะครับงวดนี้ แต่ที่แน่ๆให้ติด4 5 6ไว้นะครับ ซื้อหวยออมสินให้ติด4 5 6ไว้ ต้องมาให้เห็นนะครับ อันนี้ตัวจับของมัน จะเป็น0129นะครับเป็นตัวจับของ4 5 6แต่ผมไม่ได้ปักหลักนะครับผมปักหลักไม่ได้ ว่าเป็นหลัก10อันไหนหลัก10อันไหนหลักหน่วยต้องไปกลับเอาเองนะครับอย่างงวดที่แล้วนี่ บางท่าน ไอ้ผมก็จับตามอันนี้แต่ผมไม่ได้ปักหลักนะผมกับเป็น37 38นั่นบ่37 38นะครับ26นะไปยังสี่นะ26 27 28 36 37 38 46 47 48นะมันออก873มั้ง นะครับพี่น้องก็ต้องไป กลับไปอันนั้นเอาอีกที่นึงอันนี้ตัวจับมันเด้อ9 0 1 2นะ ทีนี้ว่าเอา10 10ไอ จุดเด่นพวกนี้มันก็เคยมาด้วยกันผมเอาเด่นกับเด่นนะครับ เด่นกับเด่นมาจับกันนะไม่ได้ปักหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเด่นอันนี้ก็เคยมาด้วยกันอย่างเช่น10อย่างนี้เคยมาด้วยกันหรือว่า56ผมใส่กันมาให้นะครับ อาจจะออก45หรือ56นะครับหรือว่าเป็น10อย่างนี้นะครับ วันนี้ผมกันไว้ให้เบิดแล้ว ก็คือ ผมทำได้แค่เด่นกับเด่นนะไม่ได้ปักหลักนะครับ นะวันนี้4 5 6ติดแน่นอน นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ออมสินแต่ละเจ้าเอาไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องไลน์มาบอกผมผมก็เพิ่งรู้นะครับ เจ้าหนึ่งจะเอาอีกแบบหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเจ้าไหนที่เอา ถ้าเจ้าที่พี่น้องซื้องวดที่แล้วออกอะไรนะ873นี่ก็สิถูกนะครับ ถ้างวดที่แล้ว พี่น้องซื้อกับเจ้าไหนที่ออกที่เขาเอา873ก็ให้ซื้อตามผมได้นะครับแต่อีกเจ้าหนึ่ง หรืออีกเจ้าที่อื่นนะครับทางเหนือหรือทางไหนพี่น้องไลน์มาบอกผมเอาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็โอ้ยอาจารย์ออมสินไม่มีที่ซื้ออาจารย์ ครับกะบ่ซื้อกะบ่เป็นหยังนะครับ ให้ผู้เพิ่นซื้อ นะครับเบิ่งเอาไปซื้อเอานะครับบางท่านก็ไม่มีที่ซื้อคือว่าแหละ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อตามผู้ใดพี่น้องท่านใดที่ซื้อตามผมก็สิฮู้ดีอยู่นะครับว่าออมสินผมก็เดินดีพอสมควร แต่ผมบ่ได้มาบวกมาลบให้เบิ่งดอกออมสินนี่ผมก็เขียนปั๊บปั๊บปั๊บเอาสิผมคิดคำนวณแล้วนะครับ ผมก็มาเขียนให้เบิ่งสิซึ่งผม เชื่อได้ยังไงว่ามันสิออกสิไม่ต้องห่วงนะครับ ผมบ่ได้มาตั๋วมาต้มมาหลอกลวงพี่น้องแน่นอนนะ ถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่นานแล้วก็จะรู้ดีว่าออมสินผมเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมมีหยังคุยหลายเนาะ เอาแค่นี้แหละออมสินเฮ้า นี่เด่นให้เด่นไป3ตัว50 51กับ62แต่อย่าไปอัดหนักนะพี่น้องนะ เอาแบบพอหอมปากหอมคอนะเอาไว้ลุ้นก่อนหวยใหญ่นะครับเนาะ พวกนี้แหละให้ซื้อทุกตัวนะครับ กลับตัวด้วยก็ดีนะครับเพราะมันออกกลับได้หมดเลยหวยมัน ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับออมสิน สวัสดีครับ